สวัสดีเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ สวัสดีคุณแม่และเด็ก สวัสดีเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ สวัสดีคุณแม่และเด็ก วันนี้ยัยย์ควีนจะมาเล่านิทานให้ฟัง พร้อมที่จะฟังกันแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังพร้อมๆกัน และนิทานก่อนนอนวันนี้ที่ควีนจะมาเล่าให้เด็กๆฟัง คือเรื่อง วันลอยกระทง เด็กๆ พร้อมที่จะรับฟังนิทานกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่เด็กๆจะไปรับฟังนิทานกัน อย่าลืมลดแสงหน้าจอมือถือ เพื่อถนอมสายตากันด้วยนะคะ หลับตา แล้วค่อยๆจินตนาการไปพร้อมๆกัน เอาล่ะ ไปฟังพร้อมๆกันเลย การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงสาวอยู่คนหนึ่งเธอมีชื่อว่า นางสาวทองกวาว เธออาศัยอยู่ที่บ้านกับคุณแม่ และในวันนี้เธอก็เห็นคุณแม่ รีบเดินเข้าไปในสวนท้ายหมู่บ้าน แล้วคุณแม่ก็ได้ตัดต้นกล้วย มาหั่นเป็นท่อนๆรูปวงกลม แล้วคุณแม่ก็ตัดใบกล้วยมาพับ แล้วคุณแม่ก็ได้เตรียมดอกไม้มีดอกดาวเรือง แล้วก็ดอกต่างๆ นานาชนิดมากมายหลายพันเลยทีเดียว ด้วยความสงสัยนั้นหญิงสาว เธอก็เลยเอ่ยถามคุณแม่ว่า แม่คะแม่คะ คุณแม่ ตัดต้นกล้วยเอามาทำอะไร และคุณแม่ตัดใบกล้วยมาทำอะไร ด้วยความสงสัยนั้นคุณแม่ก็เลยตอบหญิงสาวไปว่า เอาล่ะแม่จะบอกให้นะลูก ที่แม่ตัดต้นกล้วยกับใบกล้วย แม่จะทำกระทงไปลอยน้ำในวันนี้ และวันนี้ก็เป็นเทศกาลลอยกระทงนะลูกนะ เทศกาลลอยกระทงเป็นเทศกาลขอขมาหรือขอบคุณพระแม่คงคานั่นเองที่ทำให้พวกเรามีน้ำกิน น้ำดื่ม และน้ำใช้เพื่อดำรงชีวิตในทุกๆวันนี้ หากว่ามนุษย์เราไม่มีน้ำเราก็จะอยู่ไม่ได้นะลูกนะ และใบกล้วยกับต้นกล้วย มันสามารถย่อยสลายในน้ำได้ สิ่งที่เราไม่ควรเอามาลอยกระทง คือพวกสิ่งแปลกปลอม สิ่งพวกโฟมพลาสติกนะลูกนะ เพราะว่าสิ่งพวกนี้นี่แหละจะทำให้ปลาในน้ำสัตว์ในน้ำสัตว์ต่างๆ จะทำให้เป็นอันตรายต่อสัตว์ได้นะลูกนะ และเทศกาลในวันนี้แม่ก็จะพาลูกไปเที่ยวงานวัดนะลูกนะ ที่วัดมีปาโป่งคืนนี้ เทศกาลที่วัดเขาจัดกัน ชาวบ้านเขาไปกันเต็มเลยล่ะ ว้าว น่าสนุกมากๆเลยล่ะลูก มีชิงช้าสวรรค์ มีปาโป่งและตุ๊กตาด้วยนะ และมีรำวงย้อนยุคด้วย โอ้โห ไปไหมไปไหมลูกเดี๋ยวแม่จะพาลูกไปและหญิงสาวก็ตอบรับคุณแม่ด้วยความดีใจว่าค่ำวันนี้จะไปเที่ยวในเทศกาลลอยกระทงและก็ไปขอขมาไหว้ขอบคุณพระแม่คงคาในค่ำวันนี้ไปลอยกระทงกันเถอะเด็กๆและหญิงสาวกับคุณแม่ค่ำนี้ก็เดินทางมาเที่ยวงานวัดเสียงเพลงก็ดังขึ้นชาวบ้านก็ครึกครื้นกันใหญ่มีความสุขในเทศกาลลอยกระทงกันนะคะเสียงเพลงมาแล้ววันเพ็ญเดือน12น้ำตะนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะเด็กๆพบกันใหม่ในนิทานเรื่องหน้านะคืนนี้ก็อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนอย่าลืมบอกรักคุณพ่อคุณแม่ก่อนนอนกันด้วยนะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งติ๊งอย่าลืมห้ามพลาดในนิทานเรื่องหน้าแท็กเพื่อนๆมาฟังนิทานของยัยย์ควีนเล่ากันเยอะๆนะสำหรับคืนนี้ลาไปก่อน Good night ราตรีสวัสดิ์ค่ะเด็กๆบ๊ายบาย